เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของ macbook pro ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็จริงๆเนี่ยผมว่าจะไม่ทำคลิปนะแต่ว่ามีน้องๆนะครับที่เขากำลังจะซื้อ MacBook ใหม่เนี่ยนะเขาก็ทักผมมานะครับมาปรึกษาว่าพี่ครับควรจะซื้อ macbook pro M1 หรือว่าจะซื้อ macbook pro M2 นะครับมันออกมาใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยต่างกันประมาณนึงเลยนะครับเลือกตัวไหนดีให้เหมาะกับการใช้งานนะครับก็เลยอ๋อโอเคนะครับก็จะทำคลิปออกมาก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปเปรียบเทียบ performance อะไรทั้งนั้นนะครับเป็นคลิปที่จะบอกว่าถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะซื้อรุ่นไหนดีแล้วก็สำหรับการใช้งานของแต่ละท่านเนี่ยนะครับเหมาะกับ MacBook ตัวไหนนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการเปรียบเทียบเนี่ยระหว่าง macbook pro M1 กับ M2 เนี่ยคือเรื่อง performance เนี่ยนะครับคุณสามารถไปดูใน benchmark หรือว่าช่องอื่นได้อยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับตัวใหม่ออกมามันต้องแรงกว่าตัวเก่าอยู่แล้วอันนี้คือมันเป็นเรื่องแบบปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะแบบคิดว่าเอ้ยจะแบบเอาตัวไหนดีนะตัวไหนแรงกว่าตัวใหม่ยังไงก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาดูในมุมมองของผมนะครับว่าเฮ้ยตัวใหม่มันออกมาเนี่ยมันแรงกว่าก็จริงนะแต่ว่าใน macbook pro ตัว M2 เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นตัวย้อมแมวขายแล้วก็ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มี macbook pro M1 อยู่แล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปโอเคไหมนะครับผมก็การเปิดตัวเนี่ยนะครับก็จะมี MacBook Air M2 นะครับแล้วก็ Pro M2 นะครับซึ่ง Air M2 เนี่ยเดี๋ยวเอามาเป็นคลิปแยกให้นะครับเพราะว่า Air M2 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีไซน์อะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะด้วยนะครับแต่เอาตัวย้อมแมวก่อนเพราะว่ามันน่าเป็นแป๊บเดียวนะครับ compare นะครับ Mac Model จากเว็บ Apple นะครับเพื่อที่สเปคเนี่ยจะได้ตรงกันมากที่สุดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วสเปคขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เรื่องของสเปคที่เขาให้มาเปรียบเทียบกับตัว M1 นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับแล้วเรามาสรุปกันว่าตัวไหนน่าใช้กว่ากันนะครับก็เรามาเริ่มจากที่สีกันก่อนเลยนะครับเรื่องของสีเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับมี2สีเหมือนเดิมเป็น Red Grey กับ Silver นะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนของราคาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยในเว็บ Apple เนี่ยนะครับราคาของ macbook pro M1 เนี่ยนะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีราคาขาย ในเว็บแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ macbook pro M1 เนี่ยนะครับฝั่งขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไม่มีราคาขึ้นในเว็บ Apple แล้วนะครับซึ่ง macbook pro M1 จะเป็นตัว Limited นั่นเองนะครับจะเรียกว่า Limited ได้เรียกว่าเลิกผลิตแล้วกันนะครับผมก็ใครที่กำลังใช้ M1 อยู่ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านได้ใช้ MacBook ตัว Limited นะครับคือ หลังๆวันนี้ Apple เอาพวกแบบ line up ที่มันยังไม่เก่าเลยนะ เอาออกไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่สมัย iPhone XS Max เนาะนะครับออกมาได้แบบไม่กี่ปีตอนซีรีส์ 11 ออกมาก็เลิกขายเลิกผลิตนะครับผมก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ในส่วนของอะไหล่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่กำลังกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเลิกผลิตอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราทำ MacBook เนี่ยพังหรือว่าแบบหน้าจอแตกเงี้ยมันจะมีอะไหล่ไหมนะครับผมบอกเลยว่าอะไหล่แท้เนี่ยยังมีวนเวียนอยู่ในตลาดเยอะแยะนะครับผมซึ่งไม่ต้องห่วงในส่วนนี้นะครับแต่เพียงแค่ณตอนนี้เนี่ยนะครับในเว็บออนไลน์ของ Apple เนี่ยไม่สามารถสั่ง macbook Pro M1 ได้แล้วนะครับแต่ว่าหน้าช็อปในช็อปอะไรเงี้ยอาจจะยังมีอยู่นะครับผมในส่วนของราคาเนี่ยนะครับตัว macbook Pro M2 เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 1,299 ดอลลาร์นะครับหรือราวๆประมาณ 47,000 ถึง 48,000 บาทนะครับซึ่งราคาเนี่ยโหดเอาเรื่องใช้ได้นะครับผมถ้าเราเทียบกับสมัยที่เป็น macbook Pro M1 เนี่ยนะครับราคามันจะแพงกว่าประมาณ 5,000 บาทใช่ไหมเพราะว่าตัว M1 ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนตัวเริ่มต้นเนี่ยน่าจะประมาณ 42,000ไหมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะซึ่งราคาเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะเลยนะครับแล้วก็แบบไม่คุ้มเลยกับการที่คุณจะเปลี่ยนนะครับผมอ่ะเราดูกันต่อไปครับเอาแบบ Quick Look นะครับผมก็คือหน้าจอขนาดเท่าเดิมครับ 13.3 นิ้วครับชิปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับจากชิป Apple M1 เป็นชิป Apple M2 นะครับ CPU core เท่ากันครับ 8 core ครับ แต่จะมาได้เปรียบในส่วนของ M2 เนี่ยคือ GPU นะครับ ในส่วนของ M1 เนี่ยมีการ์ดจอ 8 core ครับ แต่ว่าในส่วนของชิป M2 เนี่ยมีการ์ดจอ 10 core นะครับ เพิ่มมา 2 core นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ยนะครับตัว MacBook M1 เนี่ยนะครับผมสามารถเพิ่ม RAM ได้สูงสุด 16 GB นะครับ แต่ว่าตัว MacBook Pro M2 เนี่ยนะครับสามารถเพิ่ม RAM สูงสุดได้ถึง 24 GB นะครับ ก็แม่น่าเสียดายว่าทำไมถึงไม่เป็น 32 นะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันอัพได้สูงสุดถึง 32 กิกเนี่ย มันจะไปทับกับ MacBook ตัวชิป M1 Pro นะครับ ก็คือตัวรุ่นพี่ของเขานะ ก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Storage เนี่ยนะครับ ก็สามารถอัพได้สูงสุด2 TB เหมือนกับตัว MacBook Pro ชิป M1 เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Battery Life เนี่ยเขาเคลมว่าเท่ากันนะครับ ก็คือ 20 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังมี Touch Bar และ Fingerprint อยู่นะครับผมก็ในส่วนของ Quick Look ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัดต่อขึ้นกราฟิกขึ้นมาให้นะครับ ระหว่างตัวกล่องนะครับ M1 แล้วก็กล่องตัว M2 นะครับ แล้วท่านลองบอกผมซิตัวไหน M1 ตัวไหน M2 นะครับ เดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นมาก่อนนะครับ ชื่ออย่าเพิ่งขึ้นมานะ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาละผมให้เวลาคุณ 5 วินะครับ ว่าคุณจะทายถูกไหมว่าตัวไหน M1 ตัวไหน M2 นะครับ 1 2 3 4 5 หมดเวลานะครับเดี๋ยวเฉลยนะครับเฉลยขึ้นมา ซึ่งลองดูกันว่าท่านทายถูกกันหรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยนะครับ แม้แต่ตัวกล่องเนี่ยนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนเลยเว้ย Apple คือแบบตอนผมไปดูแบบว่าสื่อต่างประเทศอะที่เขาเปิดตัวแล้วแบบ what the fuck bro แม้แต่กล่องอะคือกล่องเนี่ยโอเคเข้าใจได้แต่แม้แต่ไอตัว Wallpaper ตัว Mac ในกล่องเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนเลยครับ Wallpaper เดียวกันเป๊ะนะครับซีลเหมือนกันเป๊ะเราจะไม่รู้เลยครับว่าตัวไหนมันเป็น M1 หรือ M2 ถ้าเกิดว่าเราไม่พลิกไปด้านหลังแล้วก็อ่านนะครับว่าตัวไหนเป็น M1 หรือ M2 นะครับคือแบบโอ้โห Apple คุณแบบว่ามักง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับคือผมว่ามันมักง่ายมากอะเหมือนมันไม่มีอะไรขายแล้วมันก็ย้อมแมวมาขายนะครับโอเคอะชิปอะ M1 กับ M2 มันมีความต่างกันอยู่ประมาณ 20-30% ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับกับการที่ Apple ออก Product Line ใหม่มานะครับซึ่งอันเนี้ยเข้าใจได้แต่อย่างอื่นไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยเหรอคือแบบอย่างน้อยทำให้หน้าจอมันบางกว่าสักนิดนึงอะไรเงี้ยหรือแบบเพิ่มลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้แต่เพิ่มสีเข้ามาก็ได้นะซึ่งไม่มีเลยครับก็ต้องบอกว่ารอบนี้โอ้โหผมนะที่เป็น fanboy Apple นะผิดหวังนะเอาตรงผิดหวังนะครับ Apple คือคุณแบบเหมือนคุณไม่มีอะไรจะขายแล้วคุณก็ย้อมแมวมาขายคั่นกลางไว้ก่อนนะอ่ะในเรื่องของสเปคเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับคนที่ทำงานสายวิดีโอสายกราฟิกสาย production นะครับคือต้องบอกงี้ว่าสำหรับคนที่ทำงานเอกสารนะเอกสาร Word PowerPoint หรือแม้แต่แบบ Excel นะสายงานเอกสารเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคือชิป M1 เนี่ยเปิด Word ก็ยังแรงยังเร็วอยู่นะครับผมคือไอตัว M2 เนี่ยมันพัฒนาออกมาเนี่ยนะครับถ้าคนที่จะได้ผลประโยชน์มากที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสาย Production สาย media นะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิดีโอตัดต่อวิดีโอหรือทำ Content Creator ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าไอตัวที่เขาใส่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็น Media Engine นะครับที่ในซีรีส์ของ MacBook Pro M1 เนี่ยนะครับจะยังไม่รองรับ codec ของ ProRes Encode นะครับแต่ตัว MacBook Pro Chip M2 เนี่ยนะครับสามารถรองรับ ProRes RAW Video Decode Engine เนี่ยของ ProRes ได้ก็คือสามารถแก้โค้ดของ ProRes ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเหมาะสำหรับสายงานวิดีโอที่ใช้ความละเอียดของกล้อง แล้วก็ใช้เรื่องของการเกรดสีค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ไอ้ MacBook Pro Chip M2 เนี่ยมันจะมาคั่นกลางนะครับระหว่างตัว MacBook Pro Chip M1 และ MacBook Pro 14 นิ้ว Chip M1 Pro นะครับซึ่งมันจะคั่นกลางตรงนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่าหลังๆมาเนี่ย Apple ทำ Line up MacBook เนี่ยงงมาก MacBook Pro เนี่ยเป็นซีรีส์เดียวของ Apple ที่มีเยอะมาก อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดง่ายๆว่ามีMacBook Air กับ MacBook Pro ใช่ไหมมันก็มีแค่ออกมาแค่ 2 รุ่นใช่ไหมแต่เมื่อปีที่แล้วครับกับปีนี้เนี่ยนะครับ MacBook Pro มีหลายซีรีส์มากนะครับอย่างปีที่แล้วก็เป็น MacBook Pro i5 i9 ใช่ไหมแล้วก็เป็น MacBook Pro M1 นะครับอันนี้เข้าใจได้เพราะว่ามันข้ามปีเนาะแต่พอมาเป็น M1 มา M2 M2 ปุ๊บอ้าวมีตัวรุ่นพี่ใหญ่ M1 Pro อ้าวรุ่นพี่ใหญ่ปุ๊บ M1 Max นะครับซึ่งมันเป็นซีรีส์ MacBook Pro คืออย่างน้อยๆ น่าจะเปลี่ยนชื่อถูกปะน่าจะเป็นแบบMacBook Air MacBook Pro ก็ใช้ชิป M1 กับ M2 ไป ส่วน M1 Pro กับ M1 Max ก็อาจจะเป็น MacBook Super Pro MacBook แบบ Ultimate อะไรเงี้ย คือมันน่าจะแยกออกไปเป็นอีกซีรีส์หนึ่งเป็นแบบอีกแขนงหนึ่งไปเลย แต่ว่าเขาเอามาใช้ในชื่อของ MacBook Pro ซึ่งอาจสมมติว่าแบบเราจะแบบพี่ผมอยากซื้อ MacBook Pro โอ้โหกาง MacBook Pro มาเลยครับ ตั้งแต่ซีรีส์ Intel มา M1 มา M2 M1 Pro M1 Max คือถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ติดตามข่าวสาร IT เนี่ย โอ้โห เลือกยากนะ แล้วราคาเนี่ยM1 กับ M2 เนี่ยก็ใกล้เคียงกัน เฮ้ย M2 กับ M1 Pro เอ้ยราคาก็เอ้ยพอดูได้ M1 Pro กับ M1 Max เอ้ยเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นี่หว่ามันแบบมันงงไปหมด ซึ่งมันทำมางงมากนะครับสำหรับหลังๆมาของ Apple นะครับผมในส่วนของ RAM เนี่ยนะครับก็เริ่มต้นเท่ากันครับ8 กิกนะครับแล้วก็16 กิกแล้วก็24 กิกนะครับที่สามารถเพิ่มได้ Storage เริ่มต้นก็เช่นเดียวกันครับ256 กิกไปจนถึง2 เทราไบต์นะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับส่วนของหน้าจอนะ13 นิ้ว LED backlight นะครับแล้วก็ IPS เป็น Retina Display แล้วก็ในส่วนของแม้แต่ขนาดพิกเซลจอนะครับยังเท่ากันครับ 2560 คูณ 1600 นะครับเกือบๆ 2K เนาะแล้วก็ความสว่างก็ยังเท่ากันอีกครับ 500 nit ความสว่างก็ไม่เปลี่ยนมาฮะแล้วก็รองรับขอบเขตสี P3 นะครับแล้วก็ True Tone ก็มีเหมือนกันครับซึ่งหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบเดียวกันเลยนะครับในส่วนของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของขนาดเนี่ยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับในส่วนของขนาดและน้ำหนักเนี่ยก็ยังเท่ากันอีกครับในสื่อของต่างประเทศนะครับมีคนได้ลองแล้วนะเอาตัว MacBook M1 กับ M2 มาเทียบกันแล้วก็ถอดชิปแค่ M1 มาใส่ในตัว M2 ใส่ได้ครับเพราะว่าทุกอย่างบอร์ดอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดหรือคุณจะเอาชิป M2 มาใส่ใน M1 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะแต่ว่าเขาลองเอามาใส่แล้วมันได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าข่าวลึกอีกทีหนึ่งที่ Apple ไม่ได้บอกคุณเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวชิป M2 เนี่ยนะครับมีความหนาเพิ่มขึ้นมากกว่าชิป M1 อันนี้ Apple ไม่ได้บอกไว้นะครับแต่ว่าในส่วนของ Developer เนี่ยเขาไปวัดมานะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆออกมาถ้าเกิดเราได้ติดตาม CPU เนี่ยนะครับมันจะต้องเล็กกว่ารุ่นเก่านะครับไม่มากก็น้อยมันต้องเล็กกว่าไม่มีใหญ่กว่านะครับแต่ Apple เนี่ยออกมานะครับชิป M2 ออกมาใหม่กว่า M1 แต่มีความหนามากกว่าเพราะว่ามันต้องใส่ในส่วนของ GPU core เข้าไปแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปในตัว CPU นะครับซึ่งมันเลยทำให้ CPU ตัวชิป M2 เนี่ยหนาขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็แหวกแนวดีนะครับเป็น Apple น่ะทำอะไรก็ได้นะครับผมสวนกระแสแม่งเลยคนอื่นเขาขยันทำเล็กลงกูทำแบบใหญ่ขึ้นนิดนึงหรอวะเอา performance อะไรประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ Apple แอบโกงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องไซส์แล้วก็น้ำหนักของตัว MacBook เนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คืออยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะครับในส่วนของกล้องเนี่ยยังน่าเสียดายอยู่ครับกล้องของ macbook pro ชิป M2 ยังคงเป็นความละเอียด 720p อยู่ซึ่งยุคไหนแล้วครับ <laughs> ยุคไหนแล้ว 2022 จะย่างปี 2023 แล้ว แล้วก็ MacBook นะครับแล็ปท็อปราคา 30,000 40,000 กว่าบาทยังให้กล้องที่เป็น 720p มาอยู่ คือไอตัวชิป M1 Pro อะ macbook Pro M1 Pro ที่ 80,000 70,000 กว่าบาท อันนั้นผมก็แบบอยากด่ามากนะ คือแบบโอเคแหละมันเปลี่ยนมาให้แบบเป็น Full HD ก็ดีแหละ แต่โอ้โห ราคา 70,000 มันควรที่จะเป็น Full HD 60 เฟรมแล้วป่ะนะครับยังเป็น 30 เฟรมอยู่ซึ่งผมแบบขัดใจมากนะครับ แต่ว่าไอตัวนั้นมันให้ Center Stage มาซึ่งโอเคก็ลดหย่อนกันไปได้นะครับ แต่ไอตัวชิป M2 ครับทุกคนยังเป็น 720p อยู่ครับ แล้วก็ในส่วนของ Audio เนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของลำโพง Audio นะครับไม่ว่าจะเป็น Speaker หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Hardware Audio เนี่ยนะครับมีการเพิ่มในส่วนของ Spatial Audio กับ Dynamic Tracking ของ AirPods Pro และ AirPods Max เข้ามานะครับ ก็คือไอตัวที่มันแยกเป็น 7.1 นะครับผมซึ่งในตัว MacBook Chip M2 เนี่ยก็รองรับนะครับ แต่ว่าในตัวของ MacBook M1 เนี่ยไม่ได้รองรับนั่นเองนะครับ แล้วก็มัน support นะครับ Dolby Atmos นะครับในส่วนของลำโพงของตัวชิป M2 ด้วยนะครับ ในชิป M1 เนี่ยบางสื่อเนี่ยก็ไม่ได้รองรับนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของแจ็คเนี่ยนะครับแจ็ค 3.5 เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นนิดหน่อยนะครับ คือหูฟังที่เป็น Advanced หูฟังเนี่ยพวก High Sensitivity เนี่ยนะครับหูฟังระดับแบบเขาเรียกว่า Professional เนี่ยก็รองรับด้วยนะครับก็คือย่านเสียงอะไรเงี้ยนะครับที่มันจะต้องใช้กำลังไฟที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับตัว macbook pro M2 เนี่ยก็รองรับนะส่วน M1 เนี่ยบางหูฟังบางรุ่นไมค์บางรุ่นเนี่ยยังต้องต่อกับ Phantom Power อยู่ แต่ว่าสำหรับตัว M2 เนี่ยรองรับมาเลยนะครับสำหรับแจ็ค 3.5 นะครับผมอันนี้คือในส่วนของ Audio นะครับในส่วนของคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็ขอข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับส่วนของ Wireless เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 อยู่นะครับในส่วนของพอร์ตก็ยังให้มาเหมือนเดิมเอาง่ายว่าข้างนอกแม่งเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ Thunderbolt เนี่ยก็ยังให้มา 4 ช่องเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะเป็น Thunderbolt 3 นะครับผม Touch Bar Touch ID เหมือนเดิมครับ Apple Pay เหมือนเดิม Video Calling เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมกันหมดนะครับ แม้แต่ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหัวชาร์จนิดนึงนะครับ หัวชาร์จของ macbook pro M1 เนี่ยรองรับไฟที่ 61 วัตต์นะครับ แต่ macbook pro Chip M2 เนี่ยรองรับไฟได้ 67 วัตต์นะครับ ก็จะมีความต่างในการชาร์จเข้าที่ต่างกันเนาะ แต่ว่าเรื่องของ battery life ที่ใช้งานเนี่ยสามารถใช้สูงสุด 17 ชั่วโมงเท่ากันเลยนะครับสำหรับ macbook pro Chip M1 และ Chip M2 นะครับ อันนี้คือสเปคทั้งหมดนะครับ เปรียบเทียบระหว่างชิป M1 และชิป M2 ฟังมาถึงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังว่าใครเหมาะกับตัวไหนนะครับ ผมบอกงี้ก่อนว่าใครที่กำลังใช้ macbook pro Chip M1 อยู่นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณต้องเปลี่ยนนะครับ ยกเว้นว่าคุณทำงานด้านสายวิดีโอจริงๆเนี่ยทำเงินทำมาหากินกับวิดีโอเนี่ยนะครับ คุณจะมี 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือคุณขยับเพิ่มเงินจาก M1 เนี่ยนะครับ คุณขายออกไปในราคามือ2เนี่ย ตอนนี้ราคามือ 2 ที่ขายกันก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 ไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งคุณจะต้องเพิ่มเงินอีกราวๆประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท เพื่อที่จะมาซื้อ MacBook Chip M2 คุณลอง weight น้ำหนักดูว่าเงิน 20,000 บาทเนี่ยกับการที่คุณได้ทำงานเร็วขึ้นอาจจะไม่ถึง 20%ด้วยซ้ำนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ Engine Decode เนี่ยโอเคมันมีฮาร์ดแวร์เข้ามารองรับ แต่คุณอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วการ render หรือว่าการเกรดสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ CPU กับการ์ดจอช่วยเป็นหลักตัว encode เนี่ยมันคือการแปลงโค้ดเฉยๆนะครับมันก็อาจจะเร็วขึ้นมาประมาณ 20%ที่เขาเคลมไว้ แต่ 20%นั้นเนี่ยคุณจะต้องแลกกับเงิน 20,000 บาท คุณลอง weight น้ำหนักดูว่ามันอาจจะทำให้งานคุณเร็วสักประมาณ 1 นาทีเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่า 20% ความต่างนั้นคือเปอร์เซ็นต์ละ 1,000 บาทเลยนะครับที่คุณจะต้องจ่ายไปนะคุณลองดูตรงนี้ เพราะว่าผมอะไม่อยากแนะนำให้คุณอัพจาก M1 ไปเป็น M2 ถึงแม้คุณจะทำงาน media ก็ตาม เพราะอะไรเงิน 20,000 บาทเนี่ยไม่คุ้มครับกับการที่คุณได้เทคโนโลยีทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ อย่างที่ผมได้เล่าไปข้างต้นว่าข้างนอกเนี่ยเหมือนเดิมไส้เดิมเป๊ะข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยมากๆ มีแค่ชิปตัวการ์ดจอที่มันเพิ่มขึ้นมา2 core กับเงิน 20,000 บาทผมว่าไม่คุ้มนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนเนี่ยผมแนะนำนะ คุณกัดฟันเก็บเงินเป็นก้อนเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยนะครับแล้วไปเอาชิป M1 Pro เลยดีกว่านะครับคือตัวแบบ MacBook 14 นิ้ว M1 Pro อันนั้นมันคือจะช่วยในเรื่องของการทำงานมีเดียจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำเลย เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น macbook Pro ตัว i5 นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบนั้นอ่ะแล้วจะข้ามมาตัว M1 หรือ M2 เนี่ยนะครับข้ามไป M2 เลยเนี่ยอันนี้มันเห็นผล แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าผมเพิ่มเงินได้อีกนิดนึงอ่ะผมจะได้ตัว M1 Pro แล้วซึ่งมันทำงานได้ดีกว่ามากๆนะครับสำหรับงานสายมีเดียเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปเอาตัว M1 Pro เลย อันนี้คือ 2 ทางเลือกที่คุณสามารถเลือกได้นะครับหรือว่าคุณจะยังอยู่ที่ตัว M1 อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านจะเลือกแบบไหนเนาะแต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะว่าถ้าเกิดว่ายังใช้ M1 อยู่ทำงานเกี่ยวกับมีเดียผมว่า M2 เนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับข้ามไปเล่นรุ่นพี่อย่างตัว 14 นิ้ว M1 Pro เลยดีกว่านะครับอ่ะแล้วอย่างที่ 2 ก็คือคนที่ยังใช้ MacBook ตัว Intel อยู่นะครับยังไม่ว่าจะเป็นตัว i9 หรือว่าจะเป็นตัว i5 ก็ตามนะครับอันนี้เหมาะแก่การที่จะย้ายเปลี่ยนมาใช้ตัว M2 นะครับอย่างตัว MacBook ตัวIntel เนี่ยนะครับก็โอเคไส้นอกเนี่ยก็ยังเหมือนกันเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรกับตัว M1 หรือ M2 เลย แต่ว่าสิ่งที่ต่างคือในส่วนของ CPU เนี่ยอันนี้คือความแรงที่ต่างกันมากที่เราสามารถเห็นผลได้เลย ซึ่งอันนี้โอเค คุณย้ายมาใช้ตัว M2 เลยเนี่ยอันนี้คือผมแนะนำนะครับแล้วก็ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ตัวลองใช้ตัว M1 ของเพื่อนเนี่ยนะครับจาก Intel นะครับมาเปลี่ยนเป็น M1 เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทำงานเอกสารหรือว่าจะเป็นทำงานในส่วนของมีเดียนะครับคือมันตอบโจทย์จริงความเร็วมันเห็นได้ชัด แล้วก็การใช้งานในส่วนของการตัดต่อเอยหรือการแต่งรูปเอยเนี่ยนะครับมันเร็วแบบลากตามเมาส์ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมแนะนำมากนะครับ ส่วนคนที่ใช้ทำงานเอกสารอยู่นะครับ อาจจะใช้เป็นชิป Intel อยู่เนี่ย งานเอกสารต่างๆ ก็ตามนะครับ Word Excel อะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณมีทุนทรัพย์พอจะมีเนี่ย โอเค ย้ายมา M2 เลยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าในส่วนของการทำ Word เนี่ย ในกรณีทำงานเอกสารเนี่ยไม่ใช่แค่ Word หน้า 2 หน้านะครับ อันนี้คือต้องแนะนำก่อนเนาะ คนที่เขาทำงานเอกสารเนี่ยเขาทำเป็นร้อยๆหน้านะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะกินแรมแล้วก็กิน CPU ค่อนข้างพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณย้ายจาก Intel เนี่ยนะครับมาใช้ในส่วนของชิป M1 หรือ M2 เนี่ยคุณจะเห็นผลต่างแบบมาก ๆ เลยทีเดียว ก็น่าเสียดายที่หน้าจอมันจะเป็น 60 Hz แต่ว่าในส่วนการทำงานเอกสารหรือว่าการตัดต่อการอะไรเงี้ยนะครับมันยังพอรับได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่า จะย้ายมาซื้อชิป M2 เนี่ยนะครับก็ขอให้เป็นคนที่ใช้ Mac ตัวเก่าๆ อย่างชิป Intel นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ Media Production หรือจะเป็นการทำงานเอกสารก็ตามเนี่ยย้ายมาชิป M2 เนี่ยคุณจะไม่หลังหักนะครับแล้วก็จะไม่เปลืองเงินแน่นอน มันจะคุ้มกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ชิป M1 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ MacBook M1 แล้วคุณทำงานเอกสารนะครับยิ่งทำงานเอกสารเนี่ยไม่ควรที่จะย้ายมา M2 เลย ไม่มีความแตกต่างนะครับแต่ถ้าทำงาน media นะครับผมก็ยังมองว่ายังไม่คุ้ม แต่ว่าถามว่าย้ายมาได้ไหมก็ย้ายมาได้ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้เดือดร้อนนะครับกับการที่เสียเงินเพิ่มอีก 20,000 ในการที่จะมาใช้ M2 นะแต่ว่าถ้าแนะนำได้นะครับทำงานเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ไปออกตัว M1 Pro ก็จะดีกว่ามากๆนะครับแต่ว่าถ้าไปออกตัว M1 Pro เนี่ยคุณก็จะต้องรับให้ได้กับเรื่องที่ความหนาและน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น เพราะว่าบางคนก็ต้องบอกจริงๆว่าใช้ MacBook ในการทำมาหากินการพกพาแล้วก็ชอบในความที่มันพกพาสะดวกสบายความบางความเบาของมันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเหยียบย่างเข้าไปที่ macbook pro 14 นิ้ว เมื่อไหร่แล้วก็นะครับคุณจะต้องลืมความสะดวกสบายนั้น มันจะเหมือนกับคุณกลับมาใช้โน้ตบุ๊กเลย เพราะว่าความหนาและก็น้ำหนักของมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันแทบจะไม่ใช่ MacBook ที่เรารู้จักแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการส่องสเปคนะครับสำหรับตัว macbook pro M2 ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเปิด Pre-order แล้วมั้งนะครับที่จะเข้าไทยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเนี่ยก็รอที่มันเปิดเข้ากับช็อปที่วางแบบวางขายหน้าช็อปอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันน่าจะมีสาระนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบหามุมมองความคิดเกี่ยวกับ Product เนี้ยนะครับว่ามีความคิดเราสามารถมองมันในมุมไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าเอาจริงช่องที่รีวิวสเปคเปรียบเทียบกันเนี่ยเขามีหลายช่องมากๆช่องใหญ่ๆนะครับซึ่งต่อให้ผมทำเนี่ยก็คงไม่มีใครสนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เลยฉีกแนวมาเลยแล้วกัน ผมก็ไม่ต้องรีวิวแบบพวกสเปคอะไรที่แบบเอามาเทียบชนกันแล้วให้รีวิวแบบตามมุมมองของคนคนนึงอะที่แบบจะซื้อของชิ้นนี้มาว่าเราควรมองมุมไหนบ้าง มองให้ถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่าเงินทุกวันนี้มันหายากนะครับจริงๆมันก็หายากมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เนี้ยมันมาอยู่อะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอหรือว่าทักแชทแฟนเพจมาก็ได้นะครับผมก็ถ้าว่างจะตอบแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับหากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้กราบขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป MacBook Air M2 นะครับตรงนี้อาจจะได้พูดยาวก็นี่ขนาดแบบไอ้ macbook Pro นะยังยาวขนาดนี้โอ้โห Air นี่น่าจะต้องซื้อป๊อปคอร์นมากินเลยนะครับโอเคก็เอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ